สวัสดีครับน้องๆเจอกันกับพี่ไบค์อีกแล้วนะครับวันนี้พี่ไบค์จะมาแกะของขวัญนะครับที่ได้อันนี้แอบแกะแล้วที่ได้จากแฟนคลับนะครับอันนี้ได้จากน้องแฟนคลับนะน้องมินนี่นะครับแล้วก็อันนี้ได้มาจากแอบปิดที่อยู่ก่อนได้มาจากซีบิงทีมนะครับอันนี้น้องแป้งไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นนะครับก็เลยน่าจะซื้อของมาฝากพี่ไบค์นะครับตื่นเต้นเหมือนกันนะอยากรู้ว่าคืออะไรนะฮะส่วนของน้องมินนี่เนี่ยอันนี้เราแกะพร้อมกันที่ร้านไปแล้วแต่เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูอีกทีว่าคืออะไรนะครับแกะของน้องแป้งก่อนเลยละกันเนาะอะไรอ่ะ โอ้มีอะไรโอ้ ว้ายเดี๋ยวนะ น้องแพนด้าน้องแพนด้าน้องแพนด้านี่นะครับว้าวมีการ์ดมา2ใบก่อนนะมีการ์ดมา2ใบนะครับเป็นการ์ดเกะโทกับน้องแพนด้าแล้วก็ อุ้ยน่ารักอันนี้เป็น multi carry balm นะคะเป็นแบบว่า balm เอาไว้พกพานะรูปแบบว่าตลับ Cosmic Heart ของเซเลอร์มูนภาค S นะครับก็อันนี้น่ารักมากอันนี้ใช้ได้จริงแน่นอนเดี๋ยวเวลาแบบเราจะพากเสียงอะไรอย่างเงี้ยปากมันจะแห้งใช่ไหมเราก็แบบทา balm อะไรอย่างเงี้ย <laughs> อุ๊ยมาดูชิ้นต่อไปอุ๊ยอันนี้เป็น multi balm เหมือนกันนะครับแต่อันนี้จะเป็น ลูน่านะครับเป็นลูน่าจะเป็นสีแบบม่วงๆนะครับก็จะเป็นน้องแมวลูน่านั่นเองนะครับอันนี้คืออะไรเอ่ยอันนี้คืออะไรอ่ะอุ๊ย เป็นอะไรอ่ะ trading card เหรออันนี้เป็นแบบเขาเขียนว่าเป็นแบบ stained glass นะครับ1แพ็คเนี่ยจะมีทั้งหมด6ลายอ่ะเดี๋ยวแกะนะเดี๋ยวแกะปุ๊บมีกระชับปอง1ชิ้น มีอุ้ยยังไม่หมดอีกโอ้โหเยอะมากมีอะไรเอออู้ OMG มากเป็น standee แพนด้าใหญ่มาก เป็น standee แพนด้าซึ่งใหญ่แบบใหญ่มากๆนะครับน่ารักมากเลยอ่ะน่ารักขอแกะเลยได้ไหมอันนี้น่ารักมากว้ายขาดเลยโอ้ยขอแกะเลยนะเป็นแบบว่า standee นะครับจากจูจูสึไคเซนซีโร่นะครับน้องแพนด้าแล้วคือเป็นแพนด้าที่ใหญ่ใหญ่มาดูดิใหญ่มากนะครับประกอบน้องเลยนะชึบว้าวตายแล้วพี่ไบจะเอาเข้าตู้แบบว่าตัวละครที่พี่ไบพากได้ไหมเนี่ยใหญ่มากเดี๋ยวแกะอันนี้เลยซื้อมาให้เยอะมากเลยเกรงใจมากเลยอ่ะอันนี้นะครับจะเป็นกู๊ดจากเรื่อง My Hero นะครับซึ่งพี่ไบก็พากเป็นมิโดริยะนะครับแต่อันเนี้ยจะต้องทำการสุ่มอ๋อ ข้างในนะเขามีมาเป็นซองแบบนี้นะครับทั้งหมด1 2 3 4 5 6 6ซองนะคะเป็น6ซองแบบนี้นะเดี๋ยวอันนี้ทำคลิปรีวิวแยกดีกว่านะครับแต่ว่าลายก็คือมี6ลายตามนี้แต่ก็คือเราจะต้องลุ้นนะครับอันนี้เดี๋ยวมารีวิวอีกทีนึงแล้วกันนะโอ้โหแต่แบบน้องแป้งน่ารักมากซื้อให้เยอะมากเกรงใจ เยอะไป นะครับเยอะไปมากๆเลยอะอันนี้คืออะไรเอ่ยอันนี้เป็นกาชาปองนะโอ้ ว้าวเป็นกาชาปองฮักคอตนะครับหรือว่า เขาเรียกว่าเป็นที่เกาะสายนะครับอันนี้เป็นที่เกาะสาย Serenity นะครับโอ้ยหมุนได้ Serenity เลยเหรอเนี่ย Oh my gosh นะครับก็จะเป็นรุ่นล่าสุดนะที่ออกมานะครับนี่เห็นไหมเขาก็จะมีหลากหลาย character นะครับแต่ว่าที่น้องหมุนมาให้ได้เนี่ยเป็น Serenity เลยซึ่งเป็นแบบตัวละครที่เป็น love สุดเลยนะก็คือเซเลอร์มูนสกิโนะอุซางินั่นเองนะครับโอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงคือเกรงใจจริงๆนะส่วนของน้องมินนี่ก็น่ารักนะน้องมินนี่ก็จะมีขนมมีการ์ดนะครับอันนี้น้องเอามาให้ที่ร้านเลยนะครับมีการ์ดน่ารักมากแล้วก็รูปเนี่ยน้องวาดเองด้วยนะเห็นไหมสวยไหมอันนี้มีการ์ดเซเลอร์มูนนะครับและที่สำคัญน้องนะทำนี่เลยทำแหวนมาให้ซึ่งเป็นแบบดูดิซองก็น่ารักนะครับซองเป็นแบบรูปดวงดาวนะครับแล้วก็เป็นโบเซเลอร์มูนนะอ่ะให้ดูก่อนให้ดูใกล้ๆนะเป็นโบเซเลอร์มูนและข้างหลังเนี่ยเป็นสีน้ำเงินเนาะมาเป็นแบบ feel แบบเป็นกระโปรงเอ้ยแบบคิดมาแล้วนะครับแล้วคือจริงๆอ่ะน้องอ่ะเคยให้พี่วัดนิ้วซึ่งไม่ได้วัดให้น้องสักทีหนึ่งเพราะว่าไม่รู้ว่าต้องวัดยังไงนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วน้องก็เลยแบบว่ากะเอานะแต่เป็นการกะที่จะบอกว่าพอดีมากๆเลยนะดูสิเฮ้ยแล้วแบบน่ารักมากนะครับเป็นเหมือนแบบโบเซเลอร์มูนนะครับอันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับทางน้องแป้งนะครับแล้วก็น้องมินนี่ด้วยน่ารักมากให้มาเยอะมากๆเลยอันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ไบค์จะเอาไปใช้เลยนะครับก็คือเอาไปใช้ตอนไปพากย์เสียงเลยถือว่าแบบเอามาแล้วได้ใช้เลยจริงๆ <laughs> ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับทางน้องแป้งทางน้องมินนี่เลยนะครับจริงๆโหยเกรงใจแบบเกรงใจจริงๆเลยพี่ไบค์เนี่ยไม่ค่อยชอบรับของสักเท่าไหร่นะครับคือที่บ้านพี่ไบค์เนี่ยจะเป็นแบบบ้านประเภทที่แบบว่าแบบถ้าวาดรูปให้อะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยโอเคอย่างเงี้ยชอบนะครับแต่ว่าพวกของอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เข้าใจน้องแป้งไปเที่ยวทั้งทีนะอุ๊ยนั้นเดี๋ยวเราต้องเอาคืนบ้างแล้วล่ะ <laughs> หาอะไรอ่ะหาอุตะเหรอน้องแป้งมีครบหมดแล้วไหม <laughs> ไม่เป็นไรไว้เดี๋ยวค่อยหาให้น้องแป้งทีหลังแล้วกันเนาะโอ้โหมันเลิศเลิศเลิศทุกอันเลยจริงๆนะดีใจมากๆเลยนะอ่ะวันนี้ก็แกะกันประมาณนี้แล้วกันนะฮะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้เวด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย